แจ้งข่าวเรื่องฌกสอสมจะรับสมัครคู่สมรสตอนไหน เมื่อไหร่จะได้สมัครสักทีรอนานแล้วนะป้าปอมีคำตอบมาบอกนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ป้าปอจะมาแจ้งข่าว ซึ่งข่าวที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือการรับสมัครคู่สมรสของอสสอสมนะคะ เคยมีการรับสมัครครั้งหนึ่งสิ้นสุดไปแล้วตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็ยังไม่มีการรับสมัครอีกเลย รอมานานแล้ว ตอนนั้นก็รับสมัครคู่สมรสไปได้กลุ่มหนึ่งนะคะ หลายคนก็สมัครไม่ทัน ก็เลยรอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะสมัครรอบสองสักที ซึ่งเราก็รอฟังข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะ ป้าปอก็พยายามหาข่าวสอบถามมาอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ยังไม่มีที่ยืนยันสักที ถามท่านผู้จัดการก็บอกว่ารอฟังประกาศจากสมาคมก็แล้วกัน ซึ่งก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะสมัครสักที แต่ว่าณตอนนี้ข่าวที่น่าจะเป็นจริงก็คืออาจจะไม่มีการรับสมัครคู่สมรสเลยนะคะ จากที่เมื่อก่อนบอกว่าประมาณต้นปีจะรับสมัครช่วงหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ยังไม่ประกาศสักที เราก็ยังรอลุ้นอยู่นะคะว่าต้นปีหกเจ็ดนี้จะสมัครแน่ไหม พอป้าปอถามกรรมการบางท่านอีกทีนึง ท่านก็บอกว่าอาจจะไม่รับสมัครเลย เพราะว่าคู่สมรสเป็นกลุ่มที่มีปัญหามาก มีปัญหายังไงก็คือไม่มีเงินให้หักค่ะ เพราะว่าเงินไม่ผ่านบัญชี อันที่สองก็คือค่อนข้างที่จะมีอัตราส่วนการเสียชีวิตมากกว่ากลุ่มอสสอสมนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลอยู่ เรื่องการเสียชีวิตก็โอเคอยู่เป็นการช่วยเหลือกัน แต่เรื่องที่หักเงินไม่ได้นี่สิคะเป็นปัญหามากมายเลย ใครที่รอสมัครอยู่ก็ติดตามประกาศอย่างใกล้ชิดนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่คำตัดสินเพียงแต่ว่าความน่าจะเป็นค่อนข้างจะเอียงมาทางว่าไม่เปิดดีกว่าประมาณนี้นะคะ ยังไงก็รอฟังข่าวอีกทีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อสสอสมทุกท่านรวมทั้งคู่สมรสที่รอสมัครด้วยนะคะ ถ้ามีข่าวคืบหน้าป้าปอจะมาแจ้งให้ทราบอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?